สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ กับช่องยายนุ่นและหนูนีค่ะ วันนี้ยายนุ่นมีเมนูมาทำนะคะ อยากกินแกงเลียงค่ะ แกงเลียงนะคะ แกงเลียงกุ้งสดนะคะ กุ้งก็ทำเสร็จแล้วค่ะ เอาเปลือกออก เส้นดำออก ทางนี้จะลวกแล้วก็เอามาโขลกใส่พริกนะคะ โขลกใส่เครื่องค่ะ
เครื่องแกง
อันนี้ใส่ธรรมดาเลยเป็นตัวเลยค่ะ ไม่มีกุ้งใหญ่นะคะ หนูนีก็ไปซื้อกุ้งได้แต่กุ้งเล็กๆมาค่ะ ทำเสร็จเรียบร้อยเอาหัวออกแล้วก็มีเครื่องนะคะ เครื่องที่จะปรุงก็มีพริกไทยค่ะ พริกไทยแล้วก็กะปินะคะ บางคนก็ไม่ใส่หรอกค่ะ แต่ว่าต้องใส่มันจะดึงอร่อยค่ะ มีกระชายนะคะ กระชายแล้วก็มีที่ปรุงรส แล้วก็มีน้ำปลา แล้วก็มีหอมแดงค่ะ ที่เราจะไปโขลกรวมกันนะคะ โขลกรวมกันก็คือพริกไทย กระชาย แล้วก็หอมแดงค่ะ ผักก็มีฟักทองนะคะ มีบวบค่ะ แล้วก็มีเห็ด เห็ดอะไรนะ
เห็ดออรินจิ
เห็ดออรินจิ แล้วก็มีข้าวโพดอ่อนค่ะ ไปหาซื้อผักตำลึงก็ไม่ได้ หนูนีก็ไปซื้อเดินซื้อหมดตลาดไม่มีค่ะ ผักตำลึงค่ะ หมดก่อน แล้วก็มีแมงลักนะคะ แค่นี้แหละค่ะ มีแค่นี้ก็ใส่แค่นี้ค่ะ ไม่มีผักตำลึงธรรมดาเขาไม่ได้ขาดหรอกค่ะ แกงเลียงต้องใส่ผักตำลึงด้วย แต่นี้หาซื้อไม่ได้ค่ะ ก็ใส่แค่นี้นะคะ เท่าที่มีนะคะ
เอาเด้งๆนะคะยายนุ่น
เด้ง พอแล้วค่ะ แค่นี้ค่ะ มันจะเอาไปใส่แกงนะคะ เด้งๆค่ะ น็อกน้ำแข็งไว้นะคะ น็อกน้ำแข็งไว้ค่ะ กุ้งมันจะได้เด้งๆค่ะ แล้วอันนี้ลวกนะคะ ลวกไปโขลกใส่กับเครื่องแกงนะคะ
ไม่เห็น
ลวกใส่กับเครื่องแกงนะคะ อันนี้เอาไป
อันนี้เอาไปโขลกเหรอ
อันนี้เอาไปโขลก ลวกใส่น้ำแข็งเหมือนกันเลย แต่ต้องเลือกเอา ตรงไม่มีหางก็มาโขลก เดี๋ยวไปเลือกเอามาโขลกนะคะ เอาน้ำแข็งไว้ มันจะได้เด้งๆนะคะ มันจะได้กรอบค่ะ เนื้อกุ้งจะได้กรอบค่ะ ขึ้นแล้วนะคะ แช่น้ำแข็งไว้ไม่นานนะคะ เพราะว่าแช่ไว้แป๊บหนึ่งก็พอค่ะ ไปแช่ไว้นานเดี๋ยวเนื้อกุ้งมันจะเปื่อยนะคะ ต้องเอาขึ้นพักไว้นะคะ พักไว้ก่อนค่ะ เอาออกจากน้ำแข็งนะคะ พอค่ะ มันจะได้แหลกนะคะตำยากค่ะถ้าไม่หั่น กระชายก็เยอะแกงเลียงต้องใส่ติดหน่อยค่ะ เสร็จแล้ว เอา พริกไทยนะคะโขลกพริกไทยก่อนค่ะ เยอะไปเปล่าพริกไทย เยอะไปนะ เอาผ้ามาลองก่อน โขลกพริกไทยละเอียดก่อนนะคะ พริกไทยต้องเอาให้ละเอียดเลยค่ะ พริกไทยเสร็จก็ใส่กระชายลงไปนะคะ หอมแดง ใส่หอมแดงลงไปค่ะ กะปิด้วยใส่หอมแดงนะคะ หอมแดงใส่เยอะๆเลยค่ะแกงเลียงมันจะได้อร่อยนะคะ ใส่กะปิลงไปเลยค่ะ โขลกใส่กันนะคะ ไม่ใส่หมดหรอกค่ะกลัวมันจะเยอะไป แค่นี้พอค่ะ ค่ะ กุ้งค่ะที่ลวกไว้แล้วนะคะเอามาโขลกใส่กับเครื่องแกงนะคะ ถ้าไม่หั่นมัน ไม่ค่อยอันนี้ค่ะหั่นให้มัน โขลกง่ายอะค่ะ
เมื่อกี้พริกที่โขลกละเอียดประมาณ
นี่ไม่ได้ให้ดู ก็เอาแค่นี้นะคะเอาแค่นี้ไม่ต้องเอาละเอียดมากหรอก นะเสร็จแล้วเอาแค่ไม่น้อย โขลกใส่กับเครื่องพริกที่โขลกนะคะ โขลกกุ้งใส่กันนะคะ แกงเลียงทำยากหลายอย่าง แต่ก็อร่อย บางคนก็ไม่ชอบบางคนก็ทานไม่เป็น เอาแค่นี้ค่ะต้องเอาละเอียดมากพอแล้ว พริกแดงมันเลยเป็นสีแดง นะคะ เพราะว่าฟักทองมันเปื่อยยากนะคะมันแข็ง ใส่ฟักทองก่อนนะคะ เครื่องแกงใส่ที่หลัง อันนี้ใส่สุดท้ายเลย ใส่แป๊บเดียวไปเดี๋ยวเปื่อยแล้วมันแข็ง ฟักทองจะสุกแล้วค่ะ ฟักทองจะสุกแล้วก็ใส่เห็ดลงไปนะคะ เห็ดกับข้าวโพดอ่อนค่ะ ใส่ลงไปนะคะ ใส่เครื่อง โขลกเครื่องแกงใส่ที่หลังค่ะ อันนี้มันสุกก่อนค่ะ บวบใส่เลยบวบใส่เลยก็ได้ค่ะใส่บวบนะคะ บวบก็เยอะ บวบ3 ลูก ไม่มีผักตำลึงนั่นแหละ ไม่ครบ แกงเลียงสรรพคุณคือว่า คุณแม่ลูกอ่อนก็ชอบให้ทานแกงเลียงนะคะ มันจะได้บำรุงน้ำนมค่ะ ทานแกงเลียงนะคะ ที่คลอดลูกใหม่ ใส่เครื่องแกงลงไปนะคะ ใส่เครื่องแกงลงไปค่ะ หอมแล้ว น้ำข้นแล้วค่ะ กะปิมันสีแดงมันเลยเป็นสีอย่างนี้เลย ใส่กะปิลงไปนะกินกะปิ แต่แม่ไม่ชอบหรอกกะปิเนี่ยแต่น้องนีเขาให้ใส่ แม่ไม่ชอบกะปิ ปรุงน้ำปลาลงไปนะคะ น้ำปลา2 ช้อนโต๊ะค่ะใส่หมดเลย แล้วเค็มหรือเปล่ากะปิลืมมาใส่กะปิด้วย ที่ปรุงรสนะคะ น้ำข้นแล้วค่ะ เดี๋ยวแม่นุ่นจะชิมดูนะคะ นะคะเพราะว่าทำอะไรไม่ให้ขาดเกลือนะคะ ถ้าขาดเกลือแล้วมันจะไม่ค่อยนัวค่ะ เสร็จแล้วค่ะ เดือดแล้ว อร่อยแล้ว ใส่กุ้งลงไปนะคะ กุ้งเยอะมากเลย ใส่กุ้งลงไปค่ะ ใส่ใบแมงลักนะคะ กำลังปรุงค่ะ มันเยอะ เราใส่ใบนางรักไปก็ปิดไฟเลยนะคะ เสร็จแล้วเพราะว่ากุ้งเราก็ลวกไว้เสร็จแล้วค่ะ ปิดไฟเลยค่ะ เสร็จแล้วค่ะ มีแต่กุ้งเลย เสร็จแล้วค่ะ เอาถ้วยมาตักเสร็จแล้วค่ะ มาค่ะทุกท่าน มาทานยายนุ่นกับหนูนีนะคะ วันนี้ยายนุ่นแกงเลียงค่ะ แกงเลียงกุ้งสดนะคะ มีแต่กุ้งเลยค่ะ ใส่กุ้งเยอะมากเลยค่ะ ใส่มะพร้าวอ่อนด้วย เสร็จแล้วค่ะ เสร็จแล้วพอแล้ว
เสร็จเรียบร้อยค่ะ แกงเลียงกุ้งสดของยายนุ่นนะคะ น่าทานมากๆเลยค่ะ มาทานด้วยกันค่ะทุกท่านมาทานด้วยกันค่ะ มื้อบ่ายอีกแล้วนะคะ ตักข้าวสวยร้อนๆมาทานด้วยกันค่ะ ถ้าใครไม่มีข้าวสวยก็มาแต่ตัวกับหัวใจก็ได้นะคะ บ้านยายนุ่นกับหนูนีมีข้าวพร้อมแกงพร้อมนะคะ มาทานด้วยกันค่ะ สุดท้ายก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ยายนุ่นกับหนูนีทำคลิปใหม่ๆด้วยนะคะ ขอบคุณทุกการรับชม ขอบคุณทุกการติดตามค่ะนะคะ ขอบคุณตากล้องกิตติมศักดิ์ของเราด้วยนะคะ คุณรสลินค่ะ ที่ถ่ายคลิปสวยๆให้กับยายนุ่นหนูนีนะคะ ขอบพระคุณมากๆค่ะ สำหรับวันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ